ท่านผู้ชมวันนี้จะใช้แกงเขียวหวานไก่นี่ อันนี้เลือดไก่จะใช้ต้มกับน้ำเกลือไว้แล้ว แล้วล้าง ทำความสะอาดแล้ว เลือดไก่เลือดเป็ดซื้อมาต้องมาต้มให้หมดนะเลือดหมูด้วยก่อนที่จะทำอะไร ต้มกับน้ำเกลือให้สะอาด นี่ตับ เดี๋ยวมาลงพริกกันเลย อันนี้จะใช้เคี่ยวกะทิไว้แตกมันนะเนี่ย วันนี้ แกงเขียวหวาน ไก่น้ำพริกแกงใต้ ใส่ไปเลย เผ็ดแน่นอนจี๊ดจ๊าดเลย ผัดพริกให้หอมมาก่อน นี่ขาไก่ตาชัยต้ม ให้เปื่อยแล้วน้ำซุปไว้เดี๋ยวมาใส่เนี่ย ตาชัยล้างแล้วต้มจนเปื่อยแล้ว นะ พริกแกงใต้จี๊ดจ๊าดเลย ผัดไปเรื่อยๆ ใส่กะปิลงไปหน่อย ผัดพริกให้หอมก่อน เฮ้ย ยังไม่ทันไรก็ฉุนกันแล้ว ปล่อยน้ำพริกให้มันแตกมันก่อน เนี่ยท่านผู้ชมพริกแตกมันละ มันย่องเลย ใช้ใส่ไก่ไปเลย ฉุนกึกเลยเนี่ย แห้งก็เติมน้ำซุปลงไปหน่อย น้ำซุปที่ต้มขาไก่ไว้นี่แหละ โอ้ย ฉุนเลยพี่น้องเอ้ย แกงเขียวหวานไก่ใช้น้ำพริกใต้ใส่มะเขือพวง เอ้ย มะเขือเปราะ แต่ใช้ไปไม่ได้มะเขือเปราะ เอ้ย ไม่ได้มะเขือพวง ไปเก็บบ้านพวกแล้วไม่มี เนี่ย ตอนนี้จะใช้ตำพริกแล้ว ใส่ไปเลย กลัวเผ็ดไม่สะใจ เนี่ย กับข้าวตาชัยมีหนวดไม่ต้องกลัว แซ่บ กินแกงเผ็ดมันก็ต้องเผ็ดนะ แต่ไม่ใช่โดด เผ็ดโดดแบบไม่มีรสชาติมันก็ไม่ใช่ เผ็ดอร่อย เคี่ยวไปก่อน ตอนนี้ใช้เอาขาไก่ลงไปด้วยนะ เนี่ย ตาชัยไม่หั่นไม่อะไร ตาชัยชอบแบบเนี้ย ใส่ไปเลย ตาชัยต้มให้เปื่อยแล้ว ชอบเป็นขาใหญ่ๆ นี่เลย ได้แทะสะใจดิ นี่ท่านผู้ชมโอ้โหมันย่องเลยเนี่ย น่ากินไหมเนี่ย โอ้โห น่ากินมากเลยนะ ใช้เติมกะทิไปหน่อยก่อน ตอนนี้จะใช้ใส่รสดีนะ ไม่ต้องเยอะ ผงชูรส2 ช้อน เดี๋ยวจะใช้แค่เกลือเม็ดนะ เกลือทะเล เกลือสมุทร โอ้โห พี่น้องเอ้ยกินขนมจีนนะ ข้นคัก นี่เลือดไก่ตาชัยต้มน้ำเกลือ กว่า10 นาที15 นาทีแล้วก็มาล้างน้ำทำความสะอาดอีกรอบเนี่ย ถึงจะอร่อย นี่มะเขือตาชัยล้างทั้งลูก แล้วก็มาหั่นแช่น้ำเกลือแล้วนี่ล้างน้ำเกลือออกหมดละใส่ ลงไป ขาวจั๊วะ จะใช้ใส่ลูกโดดเอ้ยใส่ใบมะกรูด ลูกโดด ใส่ลงไป นี่จะใช้ทำกินแบบนี้ทุกวันนะ ทุกครั้งไม่ใช่ว่ามาทำออกคลิปแล้วใส่นู่นใส่นี่ไม่ใช่ จะใช้ทำกินยังไงจะใช้ก็ทำออกคลิปอย่างนั้นเนี่ยไม่มีการ ตกแต่ง อะไรเพิ่มเติม กับข้าวทุกอย่างที่จะใช้ทำอ่ะจะใช้ทำกิน ทำมายังไงก็ทำออกคลิปอย่างนั้นนะไม่มีตกแต่งไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวให้มันเดือดอีกสักพักนึงพี่ชม นี่ท่านผู้ชม โอ้โหใช้ได้เลยตอนนี้ตาชัยจะใส่น้ำตาลไป น้ำตาลปี๊บ นี่ดูดิ แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะกับข้าวตาชัยมีหนวดวันนี้ ตาชัยยังไม่ชิมนะทั้งหมดยังไม่ชิมนี่ ใส่ตับไป กินไปทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ย ตับตาชัยจะใส่ทีหลังเพื่อนเลย เพราะใส่ไปนานแล้วมันแข็ง โอ้โหพี่น้องเลยเห็นไหมน่ากินไหมเนี่ย กับข้าวตาชัยมีหนวด มื้อนี้ แกงเขียวหวานไก่ รสชาติโอเคเลยน้ำตาล นิดนึง โอ้โหพี่น้องเอ้ย เป๊ะเลย ตอนนี้ตับสุกแล้ว นี่กะทิมันเหลือ ตาชัยใส่ไปเลย นี่โหระพา เป็นไงท่านผู้ชม กับข้าวตาชัยมีหนวด แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะ มื้อนี้น่ากินไหม เนี่ย น่ากินมากเลย อย่าลืมกดติดตามช่องตาชัยมีหนวดด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วย กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ตาชัยมีหนวดด้วย ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวตาชัยจะตักใส่จานให้ดู ใส่ชาม นี่เป็นไงท่านผู้ชม แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะ ใส่เลือด ใส่ตับ ใส่ตีน กินกับขนมจีน น่ากินไหม น่ากินมาก อย่าลืมกดติดตามช่องตาชัยมีหนวดด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วย ขอบพระคุณมาก ขอบคุณครับ